<laughs> ห้า ห้าหรือหก หกคือเก่า เอาเอาดีๆเด้อผู้นั้น <laughs> ผู้ที่หก เอาดีๆอย่าเชื่อความคิด อย่าหลอกความ อย่าเอาความเห็นตัวของมาหลอกเจ้าของเอง เอาความความคิดคิดไปคิดว่า มันจะเป็นไปดังที่ตัวเองคิดสรุปความเห็นตัวเองเฮ็ดไปตามความเห็น ที่ว่าตัวเองสรุปลงแล้วเลย แล้วเพิ่นถึงบอกว่าอย่าไปเชื่อตัวเองความคิดตัวเอง เอาธรรมะเอาความจริงเอาความเกิดเอาความดับเอาความตาย มาข่มความคิดความเห็นเจ้าของไว้นั่นเลย ความจริงก็คือ บ่มีอิหยังเที่ยงแท้แน่นอนจีรังยั่งยืนดอกนี่ไหม มันสรุปผลลงได้บ่แห้งแล้วเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดกับดับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดกับตาย บ่มีอิหยังจีรังยั่งยืนดอก มันก็เข้าใจอยู่เนาะ <laughs> มันนั่งเฮ็ดบ่ได้ แต่จริงมันบ่ได้เฮ็ดอิหยังมากดอก <coughs> ตั้งใจ เพื่อสิรู้ลมหายใจของของเองนั่นแหละ แต่เราตั้งใจจับลมหายใจอยู่กับลมหายใจ <coughs> ระลึกนึกถึงลมหายใจ คนที่ทำสมาธิเนี่ยส่วนมากความคิดที่สร้างภาพมายา สร้างภาพมารยาหรือมายา เออหลอกลวงเฮ็ดให้เราบ่ตั้งมั่น เพิ่นเอิ้นว่ามายาในสมาธิ เออ ถ้าบอกภาษาบาลีแน่ก็ว่าอุปจารสมาธินั่นแหละ สิ่งที่ผุดขึ้นเกิดขึ้น บ่ว่าสิเป็น รูปร่างลักษณะท่าทางสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น อย่างเช่นเห็นเทพเทวดาอินทร์พรหมหรือเห็นเรื่องเล่าต่างๆรู้เรื่องเล่าต่างๆที่มันเป็น บ่ว่าสิเป็นอดีตบ่ว่าสิเป็นหยังก็แล้วแต่ หรือกลิ่นต่างๆที่มันปรุงแต่งขึ้นเองของมันนั่นแหละ <coughs> ความคิดสร้างภาพได้สร้างกลิ่นได้สร้างรสสร้างเสียงได้เด้อ แล้วเพิ่นจึงเอิ้นว่ามายาในสมาธิหรืออุปจารสมาธิเวลาเฮาทำสมาธิ เฮาตั้งใจเข้าสู่ลมเพิบ ความคิดบ่ว่าสิอดีตหรืออนาคตไหลขึ้นมาเลยเด้ ตอนเฮาบ่เฮ็ดหยังนั่นคือตอนเฮาตอนเฮาบ่ตั้งใจอยู่กับลมปึ๊บ ตอนนั้นเฮาไหลไปด้วยกันคล้อยไปด้วยกัน เรียกว่าเนียนแน่นิ่งเป็นอันหนึ่งเดียวกันกับความคิดความคิดและอารมณ์ปนกันไป แล้วบ่รู้สึกโต บ่รู้สึกโตเด้นั่น ว่าเจ้าของกำลังเป็นไปตามความคิดเป็นไปตามอารมณ์เป็นไปตามความรู้สึกนั้นๆ ในขณะใดที่เฮาตั้งใจเข้ามาสู่ลมหายใจปั๊บนึกถึงลมหายใจปั๊บเออ ให้ฮู้ไว้แล้วว่าเฮากำลังเห็นความคิดเด้นั่น แต่ว่าเฮาจะไหลไปนำมันคิดซื่อๆเด้ ตั้งแต่กี้มันเป็นนำกันเป็นอันเดียวกัน เปรียบเสมือนดุจดังว่า เฮาลงไปสู่น้ำน้ำไหลนะน้ำห้วย น้ำไหลน้ำห้วยไหลไปแห้งๆเฮาก็ไหลไปนำน้ำเลยอันคือบ่รู้เลยว่าเจ้าของกำลังไหลไป แต่ว่าถ้าเฮาเกาะตอได้เมื่อไหร่นี่นะ จับตอไม้ได้ก็ขึ้นไปยืนอยู่เทิงตอเบิ่งเด้อเฮาสิเห็นความคิดนั้นไหลไปอยู่เฉพาะมัน เออ บ่ต้องห้ามมัน บ่ต้องกดบ่ต้องข่ม เออบ่ต้องบังคับความคิดนี่ละความคิดบ่ได้ ความคิดหยุดความคิดบ่ได้ เออ ให้อยู่กับความรู้สึกแค่ลมหายใจนี่ส่วนความคิดปล่อยมันเลยไหลเลยไปเลย ปล่อยมันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เฮ็ดทำให้บ่อยทำให้มากเดี๋ยวมันก็เกิด ความเคยชินของมันเองในการเห็นความคิดตัวความคิดได้เกิดกลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้เป็นดุจดังว่าเรายืนอยู่บนตอไม้ หรือเฮาขึ้นมาเทิงฝั่งแล้วเฮาก็เบิ่งน้ำไหลได้นี่น้ำไหลไป นี่เฮาก็เลยเห็นน้ำไหลเฮาก็เลยเห็นความคิดไหลคือกันบัดนี้ไหล ไปเรื่อยตัวมันก็แยกส่วนของมันเองตัว นั่นแหละผู้ใดมีประสบการณ์ตัวนี้ก็สิเข้าใจเองดอก <coughs> เฮ็ดดูเขาดูเขามันก็จับจุดตัวเองได้ดอก เอออยู่บ่ซั่นเพิ่นสิว่าความสำคัญอยู่ที่ความรู้สึกตัว รู้สึกตัวเอาหยังเป็นเครื่องรู้เอาลมนี่แหละเป็นเครื่องรู้รู้สึกตัวเอาลมนี่เอาอุณาโลมนี่ เออ เอาความรู้สึกในกายของเฮาเองนี่กายเวทนานี่ เออลมหายใจก็เป็นในกายเป็นกายในกายอันหนึ่งก็อยู่กับลมมั่ง เอออาการปิติที่เฮามาใส่ ระบบกำหนดขึ้น ให้อยู่เฉพาะจุดนี้จุดเดียวเพื่อจะเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเคลื่อนไปไหวไปไหลไป บ่ว่าเป็นบุคคลสัตว์สิ่งของที่ตาทั้งนอกๆเขาเห็นนี่ เออ หรือข้างในก็เกิดจาก ภาพมายาในสมาธิหรือความคิดมันปรุงแต่งนึกภาพขึ้นมาได้มันสร้างภาพสร้างกลิ่นสร้างเสียงได้เด้พวกนี้ อืมนั่นแหละ ก็เลยเอาความรู้สึกตัวอยู่ในลมนี่กับอยู่อุณาโลมนี่ เป็นตัวอยู่ มันอ่อนๆดอกบ่แม่นว่าเคร่งเครียดจนถึงว่าคันว่าให้มันนิ่งบ่ได้คิดหยัง บ่แม่นแบบว่าเข้าฌานเด้ แล้วก็บ่แม่นว่า ต้องบ่ฮู้ยินหยังต้องบ่เห็นหยัง เออ ต้องบ่ได้กลิ่นหรือสัมผัสความรู้สึกทางกายอีหยังบ่แม่นแบบนั้น เด้อความรู้สึกตัวอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนี่ กับอุณาโลมที่เฮากำหนดไว้ เออเริ่มต้นแรกนี่จับอยู่จังซี่ ส่วนมันสิเคลื่อนไปกลางหัวมั่งนุบนาบนุบนาบไปกลางหัวมั่งหรือเคลื่อนไปตามร่างกายต่างๆมันนั่นแหละคือความรู้สึกตัว รู้สึกตัวจิตหนึ่งเออ จิตหนึ่งจิตกับผู้รู้ผู้รู้กับจิตกันเดียวกันนั่นแหละมันรู้อยู่ เนี่ยรู้สึกตัวแล้วเอิ้นว่ารู้สึกตัว ส่วนความคิดก็ไหลไปที่ ความคิดมันก็ไปของมัน ยกตัวอย่างของ ของคู่หยังละลืมซื้อแล้วแล้ว เป็นพี่เขยของอันผีพ่อข้องละ คู่หยัง คู่ทองม้วน กับคู่นี ดำดำ <laughs> เออ เห็นว่าคู่ทองม้วนแล้ว เราเริ่มจับจุดมันได้แล้วเด้บาดนี้โอ้ความรู้สึกตัวอยู่นี่เนิบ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 ความคิดอีกอันหนึ่งไหลไปของมันแม้กระทั่งร่างกายทำงานนี่ตัดหญ้านี่แงดแงดอยู่อ้าวแยกออกกันเองได้นี่มันเป็นเอาเองเด้เฮาบ่ได้เป็นผู้เฮ็ดมันดอกแต่เฮามีสติรู้อยู่เป็นผู้มีจิตหนึ่งหรือสติรู้อยู่ นะเพิ่นก็ตัดหญ้าของเพิ่นเพื่อสิเมื่อโตได้ตัดไปหกไร่แล้วเฮ็ดได้จังได๋สาวเดียวนั่น เออจังซั่นแล้ว แต่นั่นแหละเรียกว่า ความความเพียรกล้า ความเพียรกล้า มันเป็นกำลังของมันเองดอกมันสิเป็นเอาเองไปเอาเองดอกเพิ่นบ่ได้บังคับมันไปได้นั่นนะ เออไปตัดไปเรื่อย หูก็หูยินเสียงแยกเบิดเด้ ตาก็เห็นใบหญ้าใบใบพัดมันตัดหญ้าฟงดงดงออกไป หูก็หูยินเสียงดี เออร่างกายเคลื่อนไหวตัดนั่นนั่นนี่ความรู้สึกตัวตัวในลึกๆนี่นวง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 อยู่นี่ก็อยู่ตั้งหาก ความรู้ก็รู้อยู่ตั้งหากตัวรู้ก็หรือว่ารู้ก็รู้อยู่ต่างหากตัวรู้ก็รู้อยู่ต่างหากความคิดก็ไปต่างหากพวนหนานี่ธรรมดามันแยกไปของมันเองดอก แต่ว่าเฮาบ่ได้เป็นผู้กำหนดเฮาบ่ได้เป็นผู้แยกเฮากำหนดแค่ลมหายใจ กำหนดลมหายใจนี่ กับอุณาโลมเท่านี้ รู้ลมหายใจรู้อุณาโลมเท่านั้น แต่ว่าตอนนั้นลมหายใจเพิ่นหายไปแล้วแหละแต่ว่าเหลือแต่รู้สึกตัว ความรู้สึกตัวในตัวนี่มันรู้ได้จังใดซั่นอันโตรู้จักสิว่าจังใดมันอยู่ไสล่ะมันว่างๆมันบ่มีโต เออ เห็นตัวเองทำงานก็ได้เนาะเพิ่นว่าอ้าวเห็นตัวเองทำงาน หูก็ยินเสียงก็บ่รำคาญรำคาญเครื่องตัดหญ้าเว้ย ลองเบิ่งดิมันดังทำใดซั่น หูก็บ่รำคาญเครื่องตัดหญ้า ใบพัดที่มันตัดหญ้าฟงดงๆอยู่กับหูก็เห็นเบิดแยกกันเห็นบ่นี่แยกกันนี่ธรรมดาบ่ เฮาบ่ได้ไปแยกจิตแยกกายโดยการคิดเอาดอกแต่ว่ามันเป็นคำสอนคำบอก แนวทาง <coughs> บาดคนที่มีประสบการณ์แล้ว บ่จักความว่าสิอธิบายได้นั่นก็เลย ธรรมดาบ่เออ บ่จักเลยว่าสิอธิบายว่าจังใด อะอะอยู่หั่นแหล้ว เออนั่นแหละ จังว่ามันที่บางอย่าง มันเหนือคำพูดขึ้นไป นี่รู้จังว่าพวกเขามีหน้าที่ รู้สึกตัวอยู่กับลมเถอะนี่เป็นหลักไว้ เป็นหยังคือว่ากับลมเถอะเกิดหยังขึ้นก็ช่างให้กลับมาลมหายใจสักก่อน สิเป็นสิตายเครื่องบินสิตกก็อยู่ในลมหายใจนั่นแหละรู้จักว่าล่ะ เครื่องเขาสิถิ่มระเบิดมากก็อยู่ในลมหายใจนั่นแหละเออ ก็เลยว่ายึดลมไว้เป็นหลักต่อมาความรู้สึกตัวก็เกิดขึ้นเองอันเป็นอุเบกขา เออ ความคิดที่มันบ่คิดไปอย่างอื่นนั่นน่ะ มันเลยเกิดเป็นอุเบกขาเวทนามันเป็นความรู้สึกตัวบ่ซั้นเอิ้นว่าเวทนาแบบแต่ว่าเป็นความรู้สึกที่เฉยๆว่างๆตัวนี้สิลึกเข้าไปสู่การแยกแยะลึกเข้าไปสู่การเห็นเอง เห็นเบิดนั่นแหละเห็นหยังเห็นความคิด ความคิดนั่นจึงถูกถูกรู้ได้บัดนี้เออความคิดล้วนแล้วแต่เป็นของจิตใต้สำนึกเก่าๆที่มันสั่งสมไว้ เคยด่าไผเคยมักไผเคยสั่งไผเคยหยังก็แล้วแต่มันสิผุดขึ้นมาเอาเองเออเพิ่นเลยเอิ้นสังขารขันธ์อันเป็นหมวดหนึ่ง เออนั่นภาษาบาลีพวกเจ้าบ่เข้าใจ ว่ามันมาจากไสมันมาจากการที่พวกเจ้าสั่งสมนั่นแหละ พวกเจ้าเคยนอนคิดเรื่องใดไว้มันก็อยู่มันก็มาในหันแหละ เออนั่งคิดหรือสั่งไผหักไผไว้ปรุงแต่งเรื่องใดๆไว้ผุดขึ้นเบิด เออ ผุดขึ้นเบิดเป็นรูปเป็นภาพเป็นกลิ่นเป็นเสียงได้เบิด นั่นแหละมันเลยไหลไปของมันว่านะ เมื่อเฮาเห็นความคิดนั่นน่ะ คือเฮาเหมือนกับเฮา เปรียบเทียบว่าขึ้นไปทั้งตอไม้นั่นแหละ หรือขึ้นมาฟังแล้วกับน้ำไหลตะกี้ไหลไปน้ำน้ำบ่รู้สึกตัวเองดอกไหลไปน้ำน้ำเลยบัดนี้ขึ้นฟังได้เรายืนเบิ่งน้ำไหลเหมือนกันกับผู้รู้นี่ก็เบิ่งความคิดไหลไป นั่นแหละคนส่วนมากสิห้ามมันดีเนาะบ่ได้ให้ห้ามให้มาอยู่ความรู้สึกโตพี่ ลมก็ได้ความรู้สึกโตในกายนวงนวงพี่ก็ได้ เฮ็ดอยู่แค่นี้ดอกมันสิแยกเอาเองดอก นั่นแหละมันสิแยกเอาเอง ต่อไปเรื่อยๆ จนเกิดความเคยชินแล้วๆเออมันก็เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เนี่ย บ่ว่าสิเป็นคนเกิดคนคนนั้นก็ต้องป่วยต้องตายเหมือนกัน เห็นเป็นธรรมดาเบิดได้บัดนี้เห็นเป็นปกติ เนี่ยเฮาบ่เข้าไปปรุงเฮาบ่เข้าไปห้ามเฮาบ่เข้าไปบังคับเฮาบ่เข้าไป อยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้แหมเนี่ยเบิดเจตนาแล้ว อืม นั่นแหละเบิดเจตนาเบิดความคิดที่อยากให้เป็นเบิดความคิดที่อยากให้ได้ความคิดนั่น เบิดแต่ความคิดก็ไหลไปตามความคิดเพราะว่ามันเป็นของสั่งสมมานาน มันบ่แม่นนานตาศาสตร์นี่เด้มันนานหลายศาสตร์พุ่นล่ะ มันแม่นแค่นั้นเด้ เออ บ่ได้คิดเด้ซั่นเก้อก็แม่นมันบ่ได้คิดมันคิดขึ้นเอาเองมันเป็นของมันเอง เป็นเองดอก นั่นแหละนั่นว่าให้ทุกคนมั่นคงอยู่ในนี่แหละลมหายใจครับจุดอุณาโลม แม้นอุณาโลมมันจะเคลื่อนขึ้นกลางหัวหนุบนาบหนุบนาบอยู่กับช่าง รู้สึกอยู่กับตัวนี้ เออ มันมันสิลงมาระหว่างท่ามกลางอก อิ่มเอมอิ่มเอิบอยู่ก็รู้อยู่ในระหว่างท่ามกลางรู้สึกตัวนั่นแหละว่ามันรู้อย่างอื่นเด้ รู้สึกว่ามัน เย็น ลึกๆอยู่ในระหว่างท่ามกลางอกก็รู้รู้สึกว่าอยู่ในหัวก็รู้รู้อยู่กลางอยู่กลางหน้าผากก็รู้ รู้สึกว่าโยกรู้สึกว่าขนลุกรู้สึกว่าหยังก็แล้วแต่เอาแค่รู้สึกตัวตัวนี้ ขั้นตอนแรกก็คือว่าเราให้จับลมกับอุณาโลมนี่ ต่อมาแม่นบ่ได้จับลมกับฉันแต่ว่าก็ ปีติเกิดขึ้นเองได้เลยเป็นสองเลย ต่อมา ปีติตัวตัวหยาบๆนี่ก็หายไป เป็นเอิ้นว่าละสุละทุกข์บัดนี้ละสุขละทุกข์เพิ่นว่า บ่ว่าแต่เพิ่นว่าละเจ้าของก็ว่าเอาเองดอกเฮ็ดเป็นเบิดจนพอแห้งแล้วล่ะอิหยังก็ดีเออ สุขบ่มีทุกข์บ่มีเหลือแต่ความว่างอยู่ในระหว่าง นี่แล้วสิมีความคิดต่างๆสิไหลไป นั่นแหละ ทุกคนเห็นเอาเองเถอะเดี๋ยวมันก็ฮู้จักดอก เออแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็บอกจนว่าเบิดหลอนแหลกแล้วล่ะ เออ แต่แม่นคนก็ปีนขี้ปีนเหี่ยวปีนไส้ปีนตับปีนปอดกระดูกกับมุนๆทุบมาละเอียดเบิดแล้วแหละแต่ละมื้อที่บอกอยู่นั่นเนาะเหลือตั้งแต่เฮานั่นน่ะ เออลมหายใจ กับจุดอุณาโลมหรือปิติอันใดอันหนึ่งที่เกิดขึ้นเพราะมันเว้าทั้งเบิดรวบบ่ได้ รวบได้ก็บ่เข้าใจหยังเพราะว่าคนที่ไปเอาแต่ยอดว่าแต่เว้าหยังขึ้นรวบเอายอดเนาะ เอาต้นมันนั่นแหละเว้ยต้นมันคือลมนั่นแหละ นั่นแหละเอาพอ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะ อิโต ทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวา ทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
ภวตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิ ภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะพุทธสิโตโหตุพุทธสังมังคลังโลเกเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ